สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีค่ะ เป็นมื้อเกี่ยวข้าวนาแพรวานั่นเองค่ะ กำลังลงกำลังเริ่มค่ะ มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ เป็นคือพ่อแม่พี่น้องเกี่ยวกันบ่ เริ่มตากข้าวแล้วค่ะ ได้ทั้งหมด 36 สอบเด้อค่ะ บ่หลายค่ะ หมดค่าเกี่ยวไปหลายเติบนะคะเนาะ